โอเคสวัสดีครับวันนี้มาดูวิธีการปรับตั้ง ฟันจักรนะครับ รุ่นDDL 8000A นะครับผมปรับตั้งฟันก็คือปรับตั้งฟันสูงต่ำนะครับ รุ่นนี้จะไม่เหมือน จักรเย็บตัวพื้นฐานทั่วไปนะครับวิธีปรับตั้งฟันจะแตกต่างนะครับเดี๋ยวเรามาดูหน้าตาจักรก่อนนะครับ นี่นะครับเป็น จักรเย็บคอมพิวเตอร์ครับรุ่น DDL 8000A นะครับ ดูหน้าตาก่อนนะครับ นี่ครับเป็นจอเนี่ยติดอย่างเงี้ยครับ นี่นะครับ DDL 8000A เห็นไหมครับข้างล่างไม่มีดันเข่าแล้วครับตรงนี้ปกติเป็นดันเข่าใช่ไหมครับไม่มีมีแค่แป้นเหยียบตัวเดียว เวลายกตีนผีก็ กดส้นทีนึงตีนผีก็จะยกนะครับ รุ่นนี้จะมีทั้งยกตีนผีออโต้แล้วก็ ไม่ยกตีนผีออโต้นะครับ8000A เหมือนกันนะครับ รุ่นที่ไม่ยกตีนผีออโต้ก็จะมีตัวดันเข่า ตรงนี้นะครับ โอเคเรามาดูวิธีการปรับตั้งนะครับ
ถามว่าทำไมต้องปรับตั้งฟันนะครับก็กรณีที่เราเย็บอาจจะผ้าหนามากหรือผ้าบางมากนะครับเราเย็บทีนี้แล้วเย็บมีปัญหานะครับอาจจะ ไม่สวยหรือ ผ้าย่นผ้าอะไรประมาณนี้เราก็จำเป็นต้องปรับตั้งฟันให้เหมาะสมกับชิ้นงานของเรานะครับ นี่นะครับรุ่นนี้จะเป็นระบบ น้ำมันจะเป็นระบบปิดนะครับ ไม่ได้เทลงอ่างนะครับก็มาดูตรงนี้นะครับ เวลาเราปรับก็เราหมุนวงล้อตรงนี้นะครับ หมุนไปเรื่อยๆนะครับแล้วทีนี้ก็มาดูตรงนี้ตำแหน่งปรับตั้งฟันก็คือ ตัวสีดำๆตรงนี้ครับ เนี่ยครับน็อตสีดำตรงนี้จะมี2ตัวนะครับ1 2นี่เห็นไหมครับ นี่น็อตตัวที่1นะครับ แล้วตัวที่2แล้วก็คลายน็อต2ตัวนี้ออกนะครับ แล้วมาดูด้านนี้ครับ พอเราคลายแล้ว เราก็จับตรงนี้เลยครับจับไปตัวสีดำเนี่ย หมุนซ้ายขวานะครับเห็นไหมครับเนี่ยครับ ดูฟันนะครับมันจะขึ้นลงตามจังหวะที่เราหมุนนะครับเห็นไหมครับขึ้นลงขึ้นลงเนี่ยครับ เนี่ยครับ เราก็ปรับให้พอดีนะครับให้ฟันอยู่ในระดับที่พอดีแล้วก็เนี่ยครับเราก็ดูได้สายตาเราเนี่ยครับ เห็นไหมครับ ดูในช่องนี้นะครับเนี่ยจะเป็นช่องที่เราสามารถปรับได้นะครับมีช่วงที่ปรับได้ประมาณนี้นะครับช่องรีตรงนี้แล้วจะข้างในช่องจะมีขีดเลยนะครับ หมุนทางนี้คือฟันลงหมุนทางนี้คือฟันขึ้นนะครับมีเครื่องหมายบวกเครื่องหมายลบเห็นไหมครับ มันจะมีข้อจำกัด ปรับไม่เกินวงรีนี้นะครับในช่องนี้ นี่ เครื่องหมายบวกเครื่องหมายลบเลยเห็นไหมครับ หมุนซ้ายหมุนขวาได้ไม่เกินในช่องนี้นะครับเราจะปรับฟันลงแล้วก็หมุนทางนี้พอได้แล้วก็กลับมาล็อกที่น็อตตัวสีดำ2ตัวนี้ให้แน่นเลยนะครับ เนี่ยครับ สองตัว ขันให้แน่นเลยนะครับ น็อตสีดำ2ตัวนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับประมาณนี้ เห็นนะครับ ล็อกน็อตให้แน่นก็ถือว่าเรียบร้อยแล้วนะครับ การปรับตั้งฟันจักรของเราสำหรับรุ่น JUKI DDL-8000A นะครับ พอปรับตั้งเรียบร้อยแล้วก็มาทดสอบเย็บงานเราลองดูก่อนนะครับในรุ่นนี้กดส้นจะยกตีนผีนะครับไม่ต้องดันเข่าแล้วนะครับ กดส้นปุ๊บตีนผีจะยกกดส้นค้างก็จะยกค้างนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยกดติดตามให้ด้วยนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ